โอ้นี่ครับ <laughs> เรียกแกะใช่ไหม
ครับผมแกะครับ
นี่ครับ ให้ <laughs> ให้อาหารแกะครับ ให้นมเด็กโอ้น่ารักเฮ้ยขนอย่างนี้ เออนี่นะ แล้วขนรักษายังไง
ได้แค่สระแค่นั้นครับ
แค่ สระไม่ได้ตัดใช่
ไม่ตัด
อ๋อครับ
มันเป็นพันเนื้อครับผม
พันเนื้อ
ครับไม่ได้ ไอ้นี่ครับไม่ได้เป็นพันธุ์ที่เขาตัดขน มันเป็นพันธุ์ที่เขาผสมมา
โอ้หิวหิวหิว หิว แกะแกะแกะอ่ะกินนมไหมเฮ้ยเฮ้ย เป็นตัวใหญ่กินเลย
เล็กใหญ่กินหมดครับกินหมดทุกตัวใช่ครับ
เหรอ เนี่ย โอเค
เพราะมันเคยกิน
ใช่ไหม
ตั้งแต่เด็ก ถ้าตัวเล็กมันจะกินได้เยอะไอ้ได้หลายตัว
เนี่ย ให้นมแกะนะครับ
อันนี้มันดูดทีเดียวหมดแล้วนะ
เออ
ทุกตัวกินหมดครับ
ให้ลูกกินด้วยให้ลูกกินด้วยอุ้ย ดูดิโอ้ดูเขาดูดดิ เฮ้ย น่ะ น่ะ โอ้ย
ของเราเลี้ยงแต่เล็กป้อนนมแต่เล็กกินทุกตัว
เหรอโอ้น่ารักมากเลยครับนี่เขาดูดนมแป๊บเดียวหมดแล้ว
มันผ่านใน
โอ้
การกินนมมามันก็กิ้นตลอด
โอ ครับ นี่ น่ารักมากเลย
ครับ เข้าทางด้านนี้นะครับ ด้านหน้าอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
นี่ ตัวเล็กนี่น้องตัวเล็กนี่
ทางนู้นนะครับ ประตูเลยครับทางประตูเลยครับ
น้องโอ้น้องเขาหิวนมเลย
เข้าทางนี้นะครับเข้าได้ครับตรงนี้เข้าได้เดินทะลุไปเลยครับ ตรงดอกไม้ครับทางเข้า
หนูเอาถ้าเอามาอีกก็ตัวใหญ่ต้องแย่งกินแน่เลย ใช่ไหม
<laughs> ต้องให้ต่ำๆครับ ให้ต่ำๆ
เขาหิวมากนะเนี่ยท่าทางจะหิว
<laughs>
อ๋อต้องให้ต่ำๆเหรอ
ให้ต่ำๆครับ เดี๋ยวมันจะเอาหัวโผล่ออกมา
อ๋อ
นี่ครับ
นี่น้องก็หิวมากเลย เออ หิวมากเลย
กินนมอยู่เลย
โอ้ย อืม โอ้ย หิวมากเลยนะครับ หิวมากเลยเลย เออ แบ่งกันกิน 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 โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว โอเค โอเค ครับ <chuckles>